ช็อกโกแลตของที่ร้านจะเป็นช็อกโกแลตพรีเมียมที่นำเข้ามาจากยุโรปทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นฝรั่งเศสเบลเยียม
ไม่อยากใช้คำว่าร้านลับ แต่มันเข้าซอยพอสมควร
อร่อยอร่อย อร่อยฮะ อร่อย อร่อยอ่ะ อร่อยอยู่นะ ตอนแรกผมคิดว่ามันจะไม่เข้า อร่อยฮะ ลงตัว อร่อยกว่าที่เราคิด happy ฮะ พอเข้าปากชัดอยู่นะ
โอ้โห
นุ่ม
สวัสดีครับ คุณอยู่กับ Eat Around with Bryan นะครับ แล้วก็อยู่กับพี่วิกเตอร์นะครับ
เหมือนเดิมฮะ
วันนี้เราพามาร้านช็อกโกแลต ไม่อยากใช้คำว่าร้านลับ แต่มันเข้าซอยพอสมควร
ใช่แล้วครับ
อยู่แถวบางกรวยนะฮะ เคยได้ยินมานานแล้วร้านนี้ชื่อว่า KOKOLatier
ยับ
ชื่อแปลว่าอะไรฮะ ช็อกโกแลตล้วนๆนะครับ
ถูกต้องครับ
แล้วก็ไอเราเนี่ยความรู้ช็อกโกแลตก็รู้ว่าเออกินได้กินไม่ได้อร่อยไม่อร่อย แต่ว่าถ้าเกิดทางลึกต้องถามนะครับ พี่ชื่ออะไรครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อตองนะคะค่ะ
ครับผม
ก็ทำงานอยู่ที่นี่แหละ ก็เดี๋ยวช่วยแนะนำให้ลองชิมดูค่ะ
ได้ครับ ก็คือต้องถามก่อนว่าช็อกโกแลตที่เนี่ยคือ เป็นช็อกโกแลตแบบนำเข้าหรือว่าอะไรไงครับ
ช็อกโกแลตของที่ร้านจะเป็นช็อกโกแลตพรีเมียมที่นำเข้ามาจากยุโรปทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นฝรั่งเศสเบลเยียม
วันนี้ที่จะให้ชิมก็คือเป็นช็อกโกแลตที่แผ่นแบนๆแล้วก็อยากซื้อเท่าไหร่ก็หักชั่งเป็นกรัม อ๋อเขามีแบบ pack size รวมรสอย่างนี้ก็มี
เราจะตัด
แบบเล็กๆ ใหญ่ๆ ก็แล้วแต่เลือกได้ด้วยวันนี้เดี๋ยวพี่จะให้ชิมอะไรบ้างฮะ
ก็จะมีเป็นช็อกโกแลต slab แผ่นใหญ่นี่แหละค่ะ เป็น signature ของที่ร้านเลย มีทั้งหมด 10 รสชาติมีทั้ง
อืม
dark choc milk choc แล้วก็ white chocolate ค่ะ
ครับผม
ถ้า signature ของเราเลยจะเป็นรสชาติ nutty nut ค่ะ เป็น dark 70 ค่ะ ใส่ถั่วด้านใน 5 ชนิดค่ะแมคคาเดเมียอัลมอนด์พิสตาชิโอ hazelnut walnut ค่ะ
โอเค
อร่อย ก็สมเป็น dark 70ก็จะประมาณนี้
ก็แบบ dark ที่แบบเริ่มแตะขมนิดนึงแล้วก็มีความกรุบถั่ว
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
คือที่ร้านอยากให้ ใช้เปอร์เซ็นต์ช็อกโกแลตที่ให้ลูกค้าสามารถทานได้เรื่อยๆ แบบเป็นแนว snack ทานแบบ
ครับ
สนุกได้ตลอดทั้งวันอะไร
อืม
ครับ
อย่างเงี้ยค่ะไม่ได้เข้มเกินไป
อืม
ครับ
อืม
ทอฟฟี่แมคคันช์ค่ะ ก็คือจะเป็นรสชาติที่เราจะใส่ dark chocolate ประมาณ 65%กับคาราเมล แล้วก็มี sea salt กับแมคคาเดเมียค่ะ ตัวคาราเมลนะคะทำจากช็อกโกแลต จะเรียกว่า gold chocolate ก็ได้ค่ะ ลองชิมดูได้ค่ะ
ตัวคาราเมลก็ทำมาจากช็อกโกแลตเหมือนกันนะฮะตัวนี้
อุ้ยแรงมากเลยมันจากช็อกโกแลตหรอ
ทอฟฟี่นะ
ใช่ค่ะ
อืมตัวนี้มีความถั่วมากกว่าหรือเป็นเพราะอะไร ถั่วเยอะกว่าปะ
เป็นแมคคาเดเมียค่ะด้วยความแมคคาเดเมียเขาก็จะมีความ
อืมอืม แมคคาเดเมียอ่าอร่อย
ใครที่ชอบคาราเมลอ่ะต้องเอาอันนี้นะคาราเมลกำลังหวานกำลังดี
อืม แมคคาเดเมียมันด้วยครับ
Morning Crisp เป็น milk choc ประมาณ 35% ค่ะ ด้านในก็จะเป็นอัลมอนด์กับคอนเฟลกค่ะ ทานแบบว่าซีเรียลตอนเช้ากับช็อกโกแลตอะไรประมาณเนี้ย
มีความหวาน milk ละแต่ว่าก็มีความกรุบของซีเรียล
หวานหวานอืม
ใช่ค่ะ แล้วก็ต่อไปเป็นแนว white choc นะคะ ถ้าแนะนำเลยก็จะมีเป็น blonde berry ค่ะ white chocolate ค่ะ กับสตรอเบอรี่ค่ะ
มันคล้ายโยเกิร์ตจริงๆนะ แต่มันอร่อย
เนี่ย พีวิกอันนี้คือนำไปแล้ว
เปรี้ยวๆอร่อยอืม
มันมีความสตรอเบอรี่จริงๆเพราะมันเคี้ยวมันเจอความแบบ
มันเหมือนโยเกิร์ตอ่ะ
ความเนื้อหนึบๆของสตรอเบอรี่อ่ะแล้วก็
อืม
มันมีความ เป็น white หวานๆแล้วก็ ตัดด้วยความแบบเปรี้ยวสตรอเบอรี่นิดนึง
ใช่เปรี้ยวกับหวานปนกันแต่ว่ามันมีความละมุนอร่อยฮะลงตัวตอนแรกผมคิดว่ามันจะไม่เข้าแต่ปรากฏว่าโอเคเลยนะ
อร่อย
เป็น combination ที่ค่อนข้างลงตัว
แคนเบอรี่พิสตาชิโอค่ะ ด้านในก็จะเป็นแคนเบอรี่กับพิสตาชิโอ โดยส่วนผสมของช็อกโกแลตก็คือจะเป็น dark choc กับ milk choc ผสมกันค่ะ
อร่อยอยู่นะ
มันเหมือนมีความหนึบๆเลยนะ
เป็นแคนเบอรี่ค่ะ
เออก็ว่าอยู่
ก็มีพิสตาชิโอด้วย
อืม อืมอร่อยอร่อย
อันก็อร่อยก็
ดีดี
พอมันเป็น dark กับ milk ผสมกันอ่ะมันทำให้ เรียกว่าไม่ขมจัดแล้วก็ไม่หวานจัดมันอยู่กลางๆกินง่ายๆ
ใช่ใช่ใช่แล้วก็ได้ความหนึบของครันเบอรี่ด้วยอืม
คือหนึบแครนเบอรี่ชัดเจนมาก
อร่อยอร่อยครับอร่อย
Crunchy Mac Mango ค่ะ เป็น dark ประมาณ 58%ค่ะ ด้านในก็จะใส่เป็นแมคคาเดเมียกับมะม่วงค่ะ
มะม่วงหนึบ
อร่อยอ่ะอืมมะม่วง
ใช่ มันจะหนึบชอบ
มัน chewy นิดๆ chewy นิดๆอืม
ใช่ค่ะ มันเคี้ยวสนุกตรงที่มันออกเนี่ย Blonde Mango ค่ะ ด้านในก็จะเป็นมะม่วงกับคอนเฟลกค่ะ base white chocolate นะคะ
อันนี้ white ชัดแล้วก็มีความกรุบของคอนเฟก
มะม่วง
อันนี้ white ชัดต้องคนชอบ white อะ
อืมมีมะม่วงด้วยชิ้นที่ผมเจอไม่ค่อยเจอมะม่วง
นิดเดิมนิดนึงแต่ว่ามีความกรุบคอนเฟกชัดกว่า
อืม อืม อืมแต่อันนี้หวานนะ
หวานหวานแบบ white
อืมอันนี้หวาน
มันคือ white
ไว้หวานมากอืมหวานหวานแบบทิ่มนิดนึงอืม
ก็ white อ่ะ
Blonde Passion ค่ะ ก็จะเป็น white choc กับเสาวรสค่ะ
เปรี้ยวๆอ่ะ
อันนี้รสของเสาวรสมันมาชัดทั้งกลิ่นและรสมันมาชัด
มันแทบจะไม่เป็นช็อกโกแลตแล้วนะ
เพราะเม็ดของ passion fruit อยู่ข้างในแล้วก็รสกลิ่นของเสาวรสคือมันมาแต่พอมันอยู่ไว้มัน
อืม
blend กำลังดี
แต่ผมชอบตรงที่มันมีกรุบๆอ่ะมันมีความแบบกรุบๆนิดนึงมันเหมือนกับประมาณว่าไปตัดความหวานของตัว
เม็ดอ่ะ
white chocolate ใช่ไหมครับ
มันตัดหวานได้ดีเลยอ่ะ
เออโอเค
แต่ความหวานเนี่ยทำให้แบบ passion fruit เนี่ยก็ไม่เปรี้ยวเกินมันจะละมุนละมุน
ใช่ เหมือนกับไอตัวสตรอเบอรี่เมื่อกี้ไปผสมกับ white chocolate มันกลายเป็นเหมือนโยเกิร์ตอันนี้ก็ feel เดียวกันเลยฮะแต่ว่าจะเปรี้ยวมากกว่าตัวสตรอเบอรี่
อ่ะ
อร่อยฮะอร่อยซึ่งปกติผมจะเป็นคนไม่ทานช็อกโกแลตกับผลไม้แต่พอมันมารวมกันเออมันทานได้แล้วมัน อร่อยกว่าที่เราคิดนะครับทุกคนปกติผมชอบช็อกโกแลต pure ๆหรือไม่ก็ช็อกโกแลตกับพวก nut มากกว่า
Espresso Crunch ก็คือจะเป็น dark ประมาณ 65%ค่ะ ใส่กาแฟแล้วก็แมคคาเดเมียเต็มเมล็ดด้านในค่ะ
ปกติไม่กินกาแฟแต่จะทำเพื่อผู้ชม
ไม่กาแฟ เดี๋ยวนะก่อนไม่โฟกัสก่อน
อันนี้กาแฟของตัวนี้จะไม่ได้เข้มมากค่ะ จะเป็นรสชาติละมุนละมุน
โอเค แต่เอสเปรสโซ่เชียวนะ
อาจจะเป็นแค่ชื่อ
พอผสมกับช็อกโกแลตพอผสมช็อกโกแลตก็จะเป็นมอคค่าไง
โอเค อันนี้เป็นเอสเปรสโซ่กับช็อกโกแลตนะฮะเดี๋ยวลองดูนะฮะว่ารสชาติจะ เป็นไงซึ่งปกติผมเป็นคนไม่ดื่มกาแฟนะครับ กลิ่นกาแฟไม่ชัดนะ
ลองเลย
แต่พอเข้าปากชัดอยู่นะ ชัด
ก็ปากก็กวนแต่พอมันอยู่กับ dark ถูกไหมฮะ มันเลยไปด้วยกันได้
มันอร่อยแบบแต่ว่ามีความกาแฟอยู่ตรงเนี้ย
คือกาแฟเดี๋ยวจะเจอขมนะแต่บังเอิญว่าเนี้ย
อันนี้ไม่ขม
ความขมของ dark อ่ะมันชัดกว่ามันเลยทำให้แบบขมละมุนของ
ใช่
dark แต่มีกลิ่นหอมกาแฟ
ถูก จริงจะบอกพอดีเลยว่าคือมันได้ความหวานของช็อกโกแลตแต่ว่า ความกลิ่นกาแฟอ่ะมันอยู่ในปากแต่ว่ามันไม่ได้มีรสชาติของกาแฟสักเท่าไหร่มันก็เลยทำให้คนที่อาจจะไม่กินกาแฟอาจจะกินได้นะครับ
อืมอร่อย
ถือว่า
ก็อร่อยนะ
อร่อยแบบแปลกๆดีชอบ
Mint and Mash ก็คือจะเป็น dark 70 ใส่ไซรัปมิ้นท์แล้วก็มัชเมลโล่ด้านในค่ะ
ปกติก็ไม่กิน
ตัวนี้จะเป็น dark 70 ค่ะใส่
มิ้นแต่ว่าจะลองนะฮะ เป็นช็อกโกแลตมิ้นนะครับทุกคน
มิ้นท์กับมัชเมลโล่ด้านในค่ะ
มิ้นกับมัชเมลโล่ ด้วยนะ
mint and mash เนาะ
คือทั้งมิ้นทั้ง mash เนี่ยเป็นสิ่งที่ผมไม่กิน
อ๋อเอาละ
กินอยู่อย่างเดียวลอกเฉพาะช็อกโกแลตได้ไหม อันนี้หยอกนะ
โอ้โห
นุ่มๆมันซ่าออกมาเลยอ่ะ
ตอนเข้าปากอ่ะเหมือนมิ้นท์จะไม่มาจะพักหนึ่งอ่ะรู้เรื่อง
เข้ามาเลย มิ้นซ่าเลย
รู้เรื่อง
ก็สดชื่นนี่หมอกินพวกหลังอาหารด้วยนะ
อืม
มันทำให้แบบว่าปากเราสดชื่นขึ้นมาครับเพราะว่าตอนนี้ผมกลิ่นปากของผมยังมีความเป็นมิ้นท์อยู่เลยกลิ่นมิ้นท์ค่อนข้างแรงนะครับส่วนตัวช็อกโกแลตเองก็ยังคงอยู่ความหวานยังอยู่
อืม
แล้วก็ตัวมัชเมลโล่มันก็มีความเหนียวเหนียวหนุบๆนิดๆทำให้มันดูแบบไม่น่าเบื่อนะขนาดผมไม่กินผมยังรู้สึกว่าโอเคเลย
อ่ะเราชิมกันมา10รส พี่วิกชอบอะไรพี่วิกตอบยากปะ
ตอบยากมากเพราะว่าแต่ละรสเขามีจุดเด่นที่ไม่เหมือนกันนะครับส่วนตัวเลยอ่ะเอาต้องบอกก่อนที่เซอร์ไพรส์ก็คือตัวที่มันเป็นแบบ passion fruit อ่ะมันเหมือนขนมชนิดหนึ่งที่เรากินแล้วรู้สึกว่ามันทานเล่นได้แล้วก็แปลกดีอันนี้เรียกว่าว้าวดีกว่าแต่ถามว่าชอบที่สุดไหมมันไม่ใช่ช็อกโกแลตโดยตรงแต่ว่ามันว้าวว้าวที่สุดสำหรับผมนะในนี้นะครับแต่ถ้าเกิดรสชาติที่ชอบจริงๆก็ต้องไปทางพวก
อ่าอ่า อ่าอ่า อ่า
milk chocolate หรือไม่ก็ dark chocolate ที่เป็นแมคคาเดเมียเนี่ยผมชอบ
สลับนี้หรอตัวที่สองมันคือทอฟฟี่แมคคันปะฮะที่เป็น dark ใส่ทอฟฟี่ปะเรารู้สึกเราชอบเพราะว่าปกติเราเจออ่ะ dark ก็คือ dark milk ก็คือ milk แต่อันเนี้ยมันเป็น dark พอมันใส่คาราเมลเข้าไปอ่ะมันกลายว่าลงตัวพอดีสำหรับคนที่แบบชอบคาราเมลแต่ไม่ชอบหวานมาก
ใช่
ก็ชอบตัวนี้และอีกตัวหนึ่งที่เป็น
แต่ได้
milk ผสม dark เอออันนี้ก็น่าสนใจเพราะว่า
เออ
ถ้าเกิดใครติดหวานนิดนึงแต่ไม่ชอบหวานแบบ milk สุดทางอ่ะ
ใช่ใช่
ตัวนี้ก็ดูดีช็อกโกแลตเขาเป็นไงฮะคุณวิกเตอร์ทางสายช็อกโกแลต
happy ฮะถือว่าเป็นร้านช็อกโกแลตที่มีความหลากหลายมี selection ที่ทำออกมาเพื่อ มีความเป็น variety ด้วยนะ แล้วก็มันไม่น่าเบื่อครับผม แล้วก็มันไม่ได้ซ้ำจำเจเหมือนแบบช็อกโกแลตทั่วๆไปที่อาจจะมีแค่ white milk dark แต่ว่าอันนี้มัน
แต่มีการผสมรสชาติของผลไม
ถูกต้อง ผลไม้แล้วก็
้ถั่ว
ใช่
ใดๆเนาะ
หรือแม้กระทั่งตัวมัชเมลโล่เองอะไรอย่างเงี้ย แต่ที่ผมเซอร์ไพรส์สุดก็อย่างที่บอกคือ passion fruit คือไม่เคยคิดอยู่ในหัวว่าจะมา mix กับช็อกโกแลตได้
ผลไม้กับไวท์แล้วมันไปได้แล้วคือต้องบอกก่อนว่าพอ
ใช่
white passion fruit พอรวมกันมันกำลังดีเนาะ
ใช่ครับ
เออเลิศเลอมากเนาะ
อร่อยฮะ อร่อยแต่ถ้าเกิดคนที่เป็นแบบว่า
นะ
chocoholic จริงๆ อาจจะไปทาง dark กับ milk dark กับ milk หรือทอฟฟี่ได้
dark ไปเลย dark ตัวแรกก็เลิศนะคือใครชอบ dark แล้วชอบกินกรุบถั่วตัวแรกฉันก็ตีหัวเข้าบ้านแล้วอะ dark กับถั่วมันอาจจะเคแบบเหมือนใส่ชุดดำธรรมดา
อ่า
ตัวอื่นเริ่มมีเครื่องประดับเริ่มมีลูกเล่นคุณเขามีลูกเล่นเพิ่มขึ้นมาให้เราแบบ
อ่าใช่ ถูกถูก
ว้าวไปเรื่อยๆสุดท้ายอะที่เขาเอามินให้เรากินสุดท้ายอะมันเหมือนล้างปาก
ถูกต้องเหมือนแบบจบเกม
เออมันเหมือนจบเกมว่าเออล้างทุกอย่างมาซึ่งแบบใครชอบแบบไหนอะก็มาขอเขาชิมได้
<laughs> จบ อันนี้เป็นแผนใช่ไหมครับ
เออ
<laughs> เป็นแผนนี่เองเนี่ย
ซึ่งแบบ ใครชอบแบบไหนก็มาชิมเนาะ
ใช่ค่ะแต่จริงๆคือด้วยความที่มิ้นท์เขามีกลิ่นเฉพาะอาจจะแบบเฉพาะคนจริงๆเราเลยอยากให้ทานสุดท้ายเพื่อไม่ให้กลบรสชาติ
ครับ อ๋อ
อร่อยๆของตัวอื่นอะไรอย่างนี้
อ๋อใช่ใช่
ใช่
make sense นะ make sense มากเห็นไหมสมละที่เป็นผู้ดูแลร้านนะฮะ
ได้นะฮะใครมีโอกาสมาแถวบางกรวยก็ฝากโกโก้ลาติเย่นะฮะใครเป็นสายช็อกโกแลตฝากไว้ด้วยเนาะมาชิมได้นะครับชอบตัวไหนก็เลือกตัวนั้นกลับบ้านไปก็คิดว่าคงไม่ผิดหวังเนาะอย่างสายช็อกโกแลตก็คือถูกใจมาก
มากๆครับ
นะครับโอเค
อร่อยผ่านผ่าน
ขอบคุณพี่วิกเตอร์นะครับ
ขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณโกโก้ลาติเย่ด้วยให้เรามาบุกมาวิ่งเล่นมาป่วนที่นี่นะครับแล้วก็สุดท้ายนี้นะฮะขอฝาก Eat Around with Bryan ทุกช่องทางนะครับ Facebook Fanpage YouTube Channel Instagram TikTok ครับ EP หน้า Brian จะพาคุณไปกินอะไรที่ไหนอย่างไรกับใครฝากตามกันด้วยวันนี้ Brian วิกเตอร์แล้วก็ที่โกโก้ลาติเย่ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ อันนี้เป็นตัวช็อกโกแลต signature จากทางร้านนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองชิมดูนะว่าเป็นยังไง เข้มข้นมากอะ intense มากๆครับตัวช็อกโกแลตนี่คือแบบเข้มข้นจริงๆเลยนะครับแล้วก็ มีความขมนิดๆนะฮะแล้วก็มีความหวานปะปนกันไปซึ่งอร่อยมากๆครับแล้วก็มี ช็อกโกแลต flake นะครับเป็นเกล็ดช็อกโกแลตนะครับโรย on top ด้วยนะครับแล้วก็มีราดด้วยคาราเมลนะครับซึ่งเอาความหวานมาตัดให้อีกทีหนึ่งนะฮะ อร่อยมากทำไมมันเหมือนมีกลิ่นแบบคล้ายๆ กาแฟด้วยปะไม่ มันเหมือนมีกลิ่นกาแฟแต่มันไม่ใช่กาแฟนะทุกคนมันอาจจะเป็นความ dark ของช็อกโกแลตก็ได้ครับที่เข้มข้นจัดนะฮะแต่ว่า ดื่มแบบทีละนิดทีละนิดนะครับโอเคแต่ว่าดื่มรวดเดียวคงไม่ไหวนะก็โอเคฮะผ่านครับชอบมาก